เรื่อง กฎแปลกๆของบ้านยาย ตั้งแต่ที่ผมจำความได้ ตัวผมก็เคยเจอกับคุณยายเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น นั่นคือตอนที่ผมอายุได้ราวๆ8 ขวบ และนับแต่นั้นเป็นต้นมา ทั้งพ่อและแม่ก็ไม่เคยปริปากพูดถึงคุณยายอีกเลย อีกทั้งพวกเขายังมีท่าทีว่าจะโกรธผมทุกครั้งเมื่อผมถามเรื่องเกี่ยวกับคุณยาย มันจึงทำให้ผมเติบโตขึ้นมาพร้อมกับคำถามที่ดังก้องในหัวว่า เหตุใดทั้งสองคนนั้นถึงไม่ยอมให้ผมไปเยี่ยม หรือแม้กระทั่งพูดคุยติดต่อกับคุณยาย และแล้วเวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยมา จนกระทั่งตอนนี้ผมอายุได้20 ปีแล้ว และไม่ว่าเวลาจะผ่านล่วงเลยไปนานแค่ไหน ตัวผม ก็ยังจำที่อยู่ของบ้านยายได้เป็นอย่างดี แต่ทั้งนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า จนป่านนี้แล้วเนี่ย คุณยายจะยังอยู่ที่บ้านหลังนั้นอยู่หรือเปล่า หรือที่ยิ่งไปกว่านั้น คือคุณยายจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะตั้งแต่ครั้งล่าสุดที่ได้เจอกัน สภาพของท่านก็ดูแก่ชราไปมากแล้ว แต่ก็เอาเถอะ ผมปล่อยให้ความสงสัยนั่นมันกัดกินผมมานานเต็มที และตอนนี้ผมก็โตมากพอที่จะทำอะไรตามใจตัวเองได้แล้ว พอคิดได้แบบนั้นผมก็ตัดสินใจเช่ารถมาคันหนึ่ง และมุ่งหน้าตรงไปยังที่อยู่ของบ้านยายในทันที จากจุดที่ผมออกรถมา มันก็ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงกว่าผมจะมาถึงที่หมาย บ้านของคุณยายยังคงตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น มันเป็นบ้านหลังใหญ่ที่ดูสวยงามมากจริงๆ ผมลงจากรถ เดินไปยังประตูบ้านและลองเคาะประตูดู ซึ่งเมื่อผมทำแบบนั้น คุณยายก็เปิดประตูออกมาแทบจะทันที มันดูราวกับว่าท่านยืนอยู่ตรงนั้นและรอคอยให้ใครสักคนมาที่ประตู ใบหน้าของคุณยายที่ผมได้เห็นในตอนนี้ มันก็ไม่มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมเลย มันยังคงเหมือนเดิมในแบบที่ผมเคยเห็นท่านเมื่อ12 ปีก่อน ซึ่งสำหรับผมแล้วมันก็ดูแปลกอยู่นะ เพราะมันราวกับว่า ตัวท่านไม่ได้แก่ลงเลยแม้แต่นิดเดียว ผมทักทายคุณยายโดยการสวมกอดท่านหนึ่งที แล้วจากนั้นคุณยายจึงเชิญผมเข้าไปในบ้าน หลังจากที่พวกเราได้ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันจนพอแล้ว ตัวผมก็ไม่รีรอ และเปิดประเด็นถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ12 ปีก่อน รวมถึงสาเหตุที่ว่า ทำไม ครอบครัวของผม จึงไม่คิดจะติดต่อกับคุณยายอีกเลย และเมื่อฟังจบ คุณยายก็ได้เล่าถึงเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นระหว่างท่านกับพ่อแม่ ซึ่งเรื่องราวพวกนั้นมันก็ทำให้ผมเริ่มจะเชื่อแล้วล่ะว่า พ่อแม่ของผมน่ะ พวกท่านเป็นคนที่แย่มากจริงๆที่ทำอะไรแบบนี้กับคุณยาย พวกเราคุยกันเพลินจนเวลาล่วงเลยมาถึงตอนเย็น ซึ่งก็ด้วยความที่พวกเราไม่ได้เจอกันมานานหลายปี ตัวผมจึงมีเรื่องเล่ามากมายที่เก็บมาฝากคุณยายเป็นกระบุง และพอมันเริ่มจะดึกแล้วคุณยายก็พาผมขึ้นไปยังห้องที่ดูเหมือนกับว่า มันเพิ่งจะได้รับการรีโนเวทไปไม่นาน ซึ่งห้องที่คุณยายเปิดให้ผมเนี่ย มันก็เป็นห้องที่ดูอบอุ่นมากๆเลย ผมจึงไม่รอช้าและรีบพุ่งเข้าไปในห้องอย่างรวดเร็ว ทว่า แม้ผมจะตื่นเต้นที่ได้เข้าพักในห้องที่สวยงามขนาดนี้ก็ตาม แต่ผม ก็ไม่อาจจะทำใจสบายๆได้อีกต่อไป เพราะเมื่อผมได้หันไปหาคุณยายก่อนที่ท่านจะกลับออกไปหลังจากที่ส่งผมเข้าห้องเสร็จ ผมก็ได้เห็นใบหน้าที่บูดบึ้งของท่าน คิ้วของท่านขมวดเข้าหากันพร้อมกับสายตาที่ดูไม่มีความเป็นมิตรหลงเหลืออยู่ ราวกับว่าตอนนี้ คุณย่าที่แสนดีได้จากไป และวิญญาณดวงใหม่ได้เข้ามาสิงสู่ในร่างของท่าน ก่อนหน้านี้ท่านดูมีความสุขมากที่ได้เจอผม แต่ตอนนี้มันคงไม่ใช่แล้วสินะ ไม่แน่ว่าผมอาจจะทำอะไรที่ทำให้ท่านไม่พอใจโดยไม่รู้ตัว และก่อนที่ท่านจะออกไปจากห้อง คุณยายก็ได้ยื่นกระดาษที่บันทึกรายการกฎให้กับผม ตอนแรกผมก็คิดว่าท่านแค่อำผมเล่นๆ แต่ท่านก็ได้ยืนกรานกับผมว่า ผมจะต้องอ่านกฎพวกนั้นอย่างละเอียด มิเช่นนั้น เรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นกับผมอย่างแน่นอน หลังจากที่จัดของเสร็จ และล้มตัวลงบนที่นอน ผม ก็เริ่มอ่านรายการกฎพวกนั้น
หากหลานต้องการจะมีชีวิตรอดต่อไปในค่ำคืนนี้ล่ะก็ กฎเหล่านี้คือสิ่งจำเป็นนะหลาน เมื่อรู้แบบนี้แล้ว ก็ให้หลานอ่านมันให้ละเอียดด้วยนะ
กฎ สำหรับการเข้าพักที่บ้านยาย กฎ ข้อที่ 1 ให้หลานเปิดไฟให้สว่างไว้ตลอดเวลา อย่าให้มีจุดใดในห้องที่มืดแม้แต่จุดเดียว กฎ ข้อที่ 2 หลังเวลาตีหนึ่ง ห้ามหลานออกมาจากห้องโดยเด็ดขาด แต่หากว่าหลานจำเป็นจะต้องเข้าห้องน้ำจริงๆล่ะก็ ให้ลองดูว่าต้องทำอย่างไรต่อไปในกฎข้อ 2A โดยเนื้อหาในกฎข้อ 2A มีดังนี้ ให้หลานลองมองไปรอบๆห้อง และหาสิ่งทดแทนที่จะนำมาใช้ในการปลดทุกข์ไปก่อน เว้นแต่ว่า ถ้าหากหลานไม่สามารถหาสิ่งใดมาใช้ได้ ก็ให้หลานสวดภาวนาเป็นเวลา3 นาที มันไม่สำคัญหรอกว่าหลานจะนับถือศาสนาหรือเปล่า แต่การสวดนั้นน่ะเป็นสิ่งที่จำเป็น หลังจากที่ทำการสวดภาวนาจนครบ3 นาทีแล้ว หลานจะมีเวลา5 นาที 36 วิ ในการเดินไปหาห้องน้ำที่ใกล้ที่สุด หากหลานไม่อาจจะกลับมาที่ห้องได้ทันตามเวลาที่กำหนดไว้ ก็ขอให้หลานหาวิธีจบชีวิตตัวเอง แบบที่ทรมานน้อยที่สุด เพราะมันก็คงจะดีกว่าสิ่งที่พวกเขาจะทำกับหลานอย่างแน่นอน กฎ ข้อที่ 3 ยายจะแวะเวียนเข้ามาตรวจห้องของหลาน ในช่วงเวลาดังต่อไปนี้ ตี 2:23 ตี 2:56 และตี 3:45 นาที ยายขอแนะนำไว้ว่า หลานควรจะเข้านอนในเวลาที่ยายเข้ามาตรวจแล้วนะ เพราะหากหลานไม่ทำแบบนั้นละก็ หลานจะต้องกล่าวคำขอโทษยายถึง5 ครั้งด้วยกัน หากว่าตอนนั้นยายได้พูดตอบหลานกลับไปว่า
ไม่เป็นไรจ้ะหลาน แต่หลานต้องกลับไปนอนแล้วนะ
นั่นหมายความว่า ตอนนั้นหลานปลอดภัยแล้ว และหลานก็ควรจะกลับไปนอนได้แล้วเช่นกัน แต่หากยายพูดกับหลานว่า
ไม่เป็นไร ยายให้อภัยหลาน
ก็ขอให้ดูข้อ 4 ต่อได้เลย กฎ ข้อที่ 4 ให้หลานหยิบของมีคมที่อยู่ใกล้ตัวหลานที่สุดมาถือไว้ในมือ กำมันไว้ให้แน่น แล้วแทงมันเข้าไปที่คอของยายซะ แต่หากว่าตอนนั้น หลานกลั้นใจทำมันไม่ลงละก็ ยายก็คงได้แต่หวังว่าหลานจะทนต่อความเจ็บปวดได้ดีแหละนะ กฎ ข้อที่ 5 หลังเวลาตี 4หลานจะได้ยินเสียงของยายที่กรีดร้องเรียกชื่อของหลานแบบดังสนั่น แต่หลานก็อย่าได้สนใจเสียงนั้นเลย เพราะนั่นมันไม่ใช่ยายของหลานหรอกนะ กฎ ข้อที่ 6 หากว่าหลานได้ยินเสียงเคาะประตูก็จงระวังตัวให้ดี ถ้าหากเสียงเคาะได้ดังขึ้นเพียง2 ครั้ง ก็ให้หลานเงียบซะ และแกล้งทำเป็นว่า ตอนนี้ หลานได้หลับไปแล้ว แต่ถ้าหากเสียงเคาะมันดังขึ้น5 ครั้งแล้วก็ ให้หลานลุกออกจากเตียงและเดินมาเปิดประตูได้เลย เพราะคนที่ยืนอยู่หลังประตูบานนั้นน่ะ คือยายตัวจริงเสียงจริง หมายเหตุ ยายตัวจริงน่ะ จะเข้ามาในห้องของหลานก็ต่อเมื่อ หลานได้ทำผิดกฎข้อใดข้อหนึ่งไปแล้ว หรือไม่ก็เป็นตอนที่หลานกำลังตกอยู่ในอันตราย และเมื่อไหร่ที่ยายได้เข้ามายืนในห้องของหลานแล้ว ก็ให้หลานลองสังเกตพฤติกรรมของยายให้ดี เพราะหากว่ายายเลือกที่จะเดินมานั่งข้างๆเตียงหลานแล้วก็ สบายใจได้เลย เพราะคืนนี้หลานจะปลอดภัยตลอดทั้งคืน แต่ว่านะ ถ้าหากยายเลือกจะเดินมายืนอยู่ที่หน้าหลานแทนแล้วก็ ขอให้ทำใจซะเถอะ เพราะตอนนี้หลานหมดหวังแล้วล่ะ จะมีเวลาเหลือเพียงแค่10 วิ ในการที่หลานจะทำให้ตัวเองพ้นทรมาน ก่อนที่ยายจะส่งหลานลงนรก หากว่าคืนนั้นหลานโชคไม่ดี และยายได้ส่งหลานลงไปที่นั่น ก็ให้หลานหลับตาลง และวิงวอนขอการอภัย หากผู้คุมนรกเลือกที่จะอภัยให้กับหลาน หลานก็จะถูกส่งกลับมายังบ้านของยาย และภายในวันนั้นก็จะไม่มีอะไรมากล้ำกลายหลานได้อีก แต่ถ้าพวกเขา มีท่าทีที่โกรธเกรี้ยวต่อหลานแล้วก็ เสียใจด้วยนะ เพราะการทรมานจากชาวนรกนั้นน่ะ มันเป็นอะไรที่ไม่อาจจะจินตนาการได้เลย กฎข้อที่ 7 เมื่อหลานมีชีวิตรอดมาจนถึงเวลา 8 โมงเช้า หลานจะต้องลุกออกจากเตียง และค่อยๆเดินลงไปชั้นล่างเพื่อมุ่งหน้าไปยังห้องครัว เมื่อถึงที่นั่นก็จงทานอาหารที่ยายทำไว้ให้ แต่อย่าได้เปิดปากคุยกับยายเป็นอันขาด ไม่ว่ายายจะพยายามพูดกับหลานแค่ไหน ก็ให้หลานนิ่งเฉยและทานอาหารของยายต่อไป และหลังจากที่หลานได้ทานอาหารของยายจนหมดเกลี้ยงแล้ว ตลอดทั้งวันต่อจากนี้ ก็ไม่มีอะไรที่หลานจะต้องกังวลต่อไปอีกแล้วล่ะ ขอให้หลาน enjoy กับการพักผ่อนที่บ้านของยายนะ ด้วยรักจากคุณยาย ขอบอกเลยนะ ว่าตอนแรกที่ผมได้อ่านมาเนี่ย ผมก็แอบคิดนะว่ามันน่าจะเป็นเรื่องตลกที่คุณยายคิดจะอำผมเล่นๆเท่านั้น แต่พอผมนึกถึงหน้าของยายในตอนนั้น ผมก็พอจะเข้าใจได้ว่า คุณยายน่ะ จริงจังกับเรื่องนี้ขนาดไหน นั่นจึงทำให้ผมไม่มีทางเลือก และตัดสินใจทำตามกฎของคุณยาย พูดได้เลยว่าคืนนี้ผมคงจะนอนไม่หลับ เพราะไอ้กฎพวกนั้นน่ะ มันกวนใจผมอยู่ตลอดเวลาเลย และในขณะที่ผมกระวนกระวายอยู่นั่นเอง จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้า ที่กำลังเดินตรงเข้ามายังห้องของผม ผมจึงลองหยิบนาฬิกามาเช็คเวลาดู และตอนนี้มันก็เป็นเวลา 02:23 น.เวลา ยายมาตามกฎจริงๆด้วย ผมเริ่มไม่สบายใจที่ตัวเองยังนอนไม่หลับทั้งที่มันถึงเวลาเรียบร้อยแล้ว มันอาจจะเป็นสภาพที่ไม่น่าดูสักเท่าไหร่ แต่ผมก็ได้นั่งคุกเข่าลงและพูดออกไปอย่างลนลานว่า ขอโทษด้วยครับยาย ได้โปรดยกโทษให้ผมด้วยครับ ติดต่อกัน5 ครั้ง จากนั้นผมก็นิ่งเงียบ และรอฟังคำตอบจากคุณยายด้วยใจที่สั่นระรัว ซึ่งท่านก็ได้พูดตอบผมอย่างใจเย็นว่า
ไม่เป็นไรจ้ะหลาน แต่หลานต้องนอนแล้วนะ
พอได้ยินแบบนั้นใจของผมก็เริ่มสงบลง และผมก็ได้กลับขึ้นเตียงไปนอนอีกครั้ง แต่ก็นั่นแหละ ใครมันจะไปหลับลงได้ล่ะ การที่ยายโผล่มาในเวลาเดียวกับที่กฎบอกไว้ มันเป็นเครื่องยืนยันที่ดีเลยว่า กฎพวกนั้น มันมีเค้าลางว่าจะเป็นเรื่องจริง และแทนที่ผมจะได้นอนหลับสบายๆ ตอนนี้ผมก็มีเรื่องที่ต้องคิดมากขึ้นอีกครั้ง และด้วยความที่ผมนอนไม่หลับ ผมเลยหยิบมือถือขึ้นมาและหาอะไรเปิดดูไปพลางๆ และเมื่อเวลาได้ผ่านมาแล้วพักหนึ่ง ผมก็เริ่มที่จะผ่อนคลายลง และจะหลับได้แล้วในที่สุด ทว่าในตอนที่ผมกำลังเคลิ้มๆอยู่นั้น ผมก็เริ่มได้ยินเสียงของคุณยายที่กำลังกรีดร้องเรียกชื่อของผม และเสียงนั่น มันก็แตกต่างอย่างชัดเจน จนผมบอกได้เลยว่า นั่นน่ะ ไม่ใช่เสียงของคุณยายตัวจริง มันเป็นเสียงกรีดร้องที่ทั้งแหลมและโหยหวนเป็นอย่างมาก จนผมไม่อาจจะคิดได้เลยว่า มันจะมีใครบนโลกนี้ที่มีเสียงน่ากลัวได้ขนาดนั้น หากว่าคุณคิดว่าการที่ผมได้ยินเสียงนั้นมันเป็นอะไรที่แย่พอแล้ว ก็ขอบอกไว้เลยนะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้มีแค่นั้นหรอก เพราะหลังจากที่เสียงกรีดร้องได้ดังขึ้นแล้ว เสียงเคาะประตู2 ครั้งมันก็ดังตามกันมาติดๆน้ำตาผมไหลลงมาอาบแก้ม ผมคิดว่าตัวเองคงจะต้องตายอย่างแน่นอน ผมอดไม่ได้ที่จะสะอื้นไห้ เพราะอะไรที่อยู่ข้างนอกนั่นน่ะ มันไม่ใช่คุณยายของผม และนั่นก็คือตอนที่ผมเพิ่งจะรู้ตัวว่าผมทำผิดอะไรไป ผมควรจะต้องแกล้งหลับและอยู่เงียบๆสิ ไม่ใช่ส่งเสียงออกไปแบบนั้น พอคิดได้แบบนั้น ผมจึงสูดหายใจเข้าลึกๆและฮึบเสียงสะอื้นไห้ของตัวเองเอาไว้ และทันทีที่ผมทำแบบนั้น เสียงเคาะประตูก็เปลี่ยนจาก2 ครั้งกลายเป็น5 ครั้งในที่สุด ฮะ ได้ไงกันน่ะ ถือว่านั่นจะเป็นคุณยาย ต้องใช่สิ กฎบอกไว้นี่นะ ว่าคุณยายจะโผล่มาช่วยเรา หรือว่าตอนนี้ท่านจะจัดการกับสิ่งที่อยู่หน้าห้องของเราไปแล้ว เมื่อคิดได้แบบนั้นผมจึงรีบวิ่งไปเปิดประตู ทว่า ภาพที่ผมได้เห็นต่อหน้านั้น มันไม่ใช่ภาพที่จะทำให้ผมสบายใจขึ้นได้เลย ใช่แหละ คนที่ยืนอยู่หน้าประตูนั่นคือคุณยายของผมแน่ๆแต่ใบหน้าของท่านนั้นบึ้งตึง และสายตาที่มองผม มันก็ราวกับท่านต้องการจะฉีกเนื้อเทือหนังของผมเป็นชิ้นๆผมเดาว่าท่านคงจะกำลังโกรธผมเป็นอย่างมากที่ผมทำผิดกฎหลายครั้งแล้วในค่ำคืนนี้ จากนั้นท่านก็เดินเข้ามาในห้องและมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าของผม ดวงตาจ้องเขม็ง และเริ่มพึมพำอะไรบางอย่างที่ผมฟังและดูเหมือนกับว่า มันจะเป็นมนต์ดำเฮ้ยเฮ้ย นี่มันไม่ใช่แล้วป่ะ ถ้าเราจะปลอดภัยยายต้องนั่งที่ข้างเตียงสิ ไม่นะ10 วิ เรามีเวลาแค่10 วิ ผมตกใจมากเมื่อนึกขึ้นได้ถึงกฎข้อนั้น และผมก็ไม่คิดว่าการยืนอยู่เฉยๆและรอให้ยายทำอะไรบางอย่างกับผม มันจะเป็นเรื่องที่ดีสักเท่าไหร่ คิดได้แบบนั้นผมก็ผลักยายให้ล้มลงโดยแรงกายทั้งหมดที่ผมมี และรีบวิ่งหนีลงไปยังชั้นล่าง จากนั้นผมก็วิ่งเข้าไปในห้องที่ใกล้ที่สุด และเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า ขณะที่ผมซ่อนตัวอยู่ในความมืดนั้น จากชั้นบน ผมก็ได้ยินเสียงของคุณยายที่กำลังสะอื้น กรีดร้อง และร้องเรียกขอความช่วยเหลือ ทั้งหมดนั้นมันดังประสานกันอยู่ตลอดเวลาที่ผมคุดคู้อยู่ในตู้ และก็ดูเหมือนว่าเสียงนั้นจะค่อยๆย้ายที่ไปเรื่อยๆผมเดา ว่ายายคงจะกำลังตามหาตัวผมอยู่ ผมรู้นะ ว่ามันอาจจะฟังดูไม่ค่อยฉลาดสำหรับคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น แต่หลังจากที่ผมต้องเผชิญกับเหตุการณ์พวกนั้น และต้องซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า ที่มันทั้งอุดอู้และอบอ้าวอยู่หลายชั่วโมง ในที่สุด ผมก็หมดแรง และพลอยหลับไปจนได้ ผมไม่อาจจะรู้ได้เหมือนกันว่าทำไม แต่หลังจากที่ผมได้สติขึ้นมาอีกครั้ง ตัวผมก็ได้กลับมานอนอยู่บนเตียงในห้องที่ผมนอนอยู่เมื่อคืน ตอนนี้เป็นเวลา 7:58 น.ผมลุกออกจากเตียงด้วยความมึนงง แต่ก็ยังคงจำได้ว่าต้องเดินลงไปที่ห้องครัว ในหัวของผมเองมันก็ยังคงไม่แน่ใจว่า ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนทั้งหมดน่ะ มันเป็นแค่ฝันร้ายที่เกิดขึ้นในหัวผม หรือว่ามันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวของผมจริงๆ เมื่อเดินมาถึงครัว ผมก็ได้พบเข้ากับคุณยายที่กำลังจัดวางอาหารเช้าอยู่ในนั้น ท่าทีของท่านนั้นมันดูแจ่มใสและเป็นปกติเหมือนคนทั่วไป มันเหมือนกับตอนที่ผมได้เจอท่านเมื่อวานนี้ไม่มีผิด และตลอดเวลาที่เราสองคนนั่งทานอาหารเช้าด้วยกัน ทั้งคุณยายและผม ต่างคนต่างก็นั่งทานอาหารเช้ากันเงียบๆไม่มีฝ่ายใดเลยที่คิดจะเริ่มปริปากออกมา แต่ภาวะแบบนั้นมันก็ได้สิ้นสุดลง เมื่อเราทั้งคู่ทานอาหารจนเกลี้ยงจาน คุณยายได้หันมองมาที่ผม และพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความไม่พอใจว่า
ไอ้หลาน เมื่อคืนเอ็งออกมาจากห้องใช่ไหม